แพ้โฟร์วิลแล้วก็ครั้งล่าสุดมาแพ้เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ
อ่ะนี่ครับ <laughs> ล้างตากันครับอ่าภาคที่แล้วก็มาก็จะรู้ผลแพ้ชนะกันก็สุดมันเลยครับ อ่ะมาดูฝ่ายแดงครับโฟวินมรัตนบัณฑิตครับนายธีรศิลป์มหาสุขยุติธรรมนะครับยี่สิบปีจากปทุมธานีดีกรีนี่แชมป์เคยเป็นแชมป์ True for You ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับหัวหน้าคณะผู้จัดการก็พีวีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องคุณพ่อละครับอดีตยอดมวยถ้วยพระราชทานนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เจ้าของฉายาแชมป์ใจเพชรนะครับเป็นคุณพ่อของโฟวินครับก็มีในหัวมิตรนครคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยไฟเตอร์แล้วก็มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตให้การสนับสนุนนะครับอ่ะแล้ววันนี้บอกว่าเสี่ยเบนซ์เสี่ยเบนซ์ตลาดไทยครับเสี่ยเบนซ์ตลาดไทยก็เป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนครับมีอัดฉีดล่วงหน้ามาแล้วสองกำปั้นครับ สองหมื่น บาทถ้าวันนี้โฟวินเอาชนะ ผู้ชกอย่างเพชรสุวรรณลงมาได้นะครับเสี่ยเบนซ์ตลาดไทยมีอัดฉีดให้อย่างน้อยเบื้องต้น สองหมื่น บาท ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์เจริญทรัพย์ครับนักชกในดวงใจก็คุณพ่อแหละครับชอบคุณพ่อนะครับเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องห้าสิบครั้งชนะสามสิบห้าแพ้สิบสี่แล้วก็เสมอหนึ่งครั้งส่วนฝ่ายน้ำเงินครับเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนนะครับนายสรายุทธ อินหนองหานะครับยี่สิบเจ็ดปีจากสุราษฎร์ธานีครับ หัวหน้าคณะ ก็คุณศิลป์สอพันรังสีนะครับแล้วก็มี มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์เนี่ยแหละครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ทีมชูทางด่วนให้การสนับสนุนปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมครับอของเสี่ยตั้มครับค่ายมวย ที บี เอ็ม ยิมนักชกในดวงใจนี่มวยดังเลยครับเสือบินเสือบินเกียรติเจริญชัยหนึ่งร้อยครั้งชนะแปดสิบแล้วก็แพ้ยี่สิบครั้งครับ
ไฟแรกนี่ซัดกันดุเดือดเลยครับเป็นการช่วงชิงจังหวะกันที่ตื่นเต้นมากนะครับ คู่นี้กรรมการด้านบนมอบให้กรรมการดอนชัยทาติให้คะแนนสามท่านมีอารันนุชกลางธีรวุฒิศรีละครแล้วก็ปรวัตรแขกสินธรครับหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับภาคที่สองจะจบลงแบบไหนครับโฟวินก็เฉือนชนะไว้หนึ่งครั้งครับ คู่นี้นี่ใกล้เคียงกันเหลือเกินครับหลุดหลวมไม่ได้เลยครับ
นี่แหละครับ คู่นี้ก็ทุกคนรู้นะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ประธานบริษัทเพชรดีก็เสนานะครับคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็เรื่องคู่มวยต่างๆนะครับต้องยกให้เลยนะครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมาดูคู่นี้ในน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับฝ่ายแดงโฟวิวน้ำเงินเพชรสุวรรณนะครับแม่รูปร่างดีเหลือเกินนะครับฝ่ายแดงโฟวิวอ้าว น้ำเงินเพชรสุวรรณจะสั้นกว่านิดนึงแต่ว่าแม่ลำหักลำโพงเนี่ยบึกเลยอ่ะ บึกเลยนะครับแข้งขานี่หนากว่าบึกเลยแต่ว่าไอ้มวยหนากับมวยยาวนี่บางทีบางครั้งมันก็ อะไรมันก็ไม่แน่นะครับ มาลุ้นกันบนเวทีก่อนเลยทีเดียว อ้าวขยับมาอ้าวขวา
ชิคเก้นแลบลองทานกันดูได้ครับท่านที่เคยทานแล้วน่าจะติดใจแล้วครับห้าดาวชิคเก้นแลบจากหกสิบบาทภายในช่วงเดือนกันยายนนี้ครับเหลือสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองครับที่ซุ้มห้าดาวทุกสาขาเลยนะครับขอบพระคุณครับธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ท่านอดิเรกศรีประทักษ์ครับประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ ซี พี ครับเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนและ True Corporation ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับนี่เป็นคู่รองช่วงแรกนะครับทาง True for You ของเราครับมุมแดงนี่โฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ลูกชายของพี่วีเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับก็เป็นนักสู้ ที่ปทุมธานีเนี่ยแหละครับส่วนเพชรสุวรรณนี่สุราษฎร์ซ้อมอยู่กับพี่ตั้ม ที บี เอ็ม ยิมครับคู่นี้แฟนมวยต้องใจเย็นสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นประเภทฝีมือแม่เชิงชกนี่สูงทั้งคู่ครับ
อ้าวไฟแดงโฟวินนะครับน้ำเงิน เพชรสุวรรณนะครับมารูปร่างดีเหลือเกินนะครับโฟวิน แต่ว่าเพชรสุวรรณนี่มาการดมวยนี่บึกเลยอ่ะ อ้าวสั้นกว่านิดนึงเอาซ้ายไปขวามาจับโต้ขวาไปฟันศอกมาแม่แตกเข็มละห้าร้อยบาทด้วยนะครับอันตซินเอา ขาไว้เลยนะครับน้ำเงินเพชรสุวรรณไม่ยอมให้ทางโฟวิลตีเข่าได้เอา หลุนต่อหลุนต่อเลยนะครับ มา แข้งแข้งเอาขยับขยับ เอาแม่แม่ทำท่าจะโยนทอดแหเอาตีไม่ได้ ขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้โฟวินนะครับ โฟวินแม่ตีไม่ถนัดครับ
โอ้โหดูครับ มาสองฝั่งนี่ผู้สนับสนุนเพียบเลยครับไฟแดงนายหัวมิตรนครอุปกรณ์มวยไฟเตอร์นะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตและยังมีเสี่ยเบ้นเสี่ยเบ้นตลาดไทยด้วยอัดฉีดล่วงหน้ามา สองหมื่น บาทให้โฟวินนะครับถ้าวันนี้คว้าชัยได้ส่วนฝ่ายน้ำเงินโอ้ยประธาน นี่ครับประธานชูทางด่วนครับประธานชูทางด่วนพร้อมด้วยคุณหนึ่งชัยวัฒน์ครับมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์นี่ครับโอ้โหทีมงานสนับสนุนแข็งโป๊กทั้งคู่เลยคุณน็อต
แม่เชื่อว่าคู่นี้นี่ อาจจะไม่ได้จบแค่สองภาคด้วยครับเพราะว่าใกล้เคียงกันมากครับ ทั้งเชิงชกฝีมือการสงการซ้อมนี่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับวันนี้แฟนมวยหนาตาเลยครับเพราะว่าทุกวันอังคารนี่เราก็เป็นนัดใหญ่แล้วครับศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงแรกแล้วก็มีมวยเด็ดสังเวียนเดือดของซุปเปอร์จีช่วงสองด้วยแล้ววันนี้ช่วงสองมีแพรวพราวเพชรพราวฟ้าเจอกับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์แหมแฟนมวยไม่หนาตาไม่ได้ครับแพรวพราวมาครับ
มา แบบเรานี่ชกนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะ ไม่ต้องใส่อะไรเลยนะครับเพราะว่าบูอย่างเดียวเลยปลายยกแล้วนะครับ เอาขยับมาขยับมา ปลายยกสองแล้วนะครับ เอาซ้ายไปหมดยกก่อน
ทิฟฟี่ ซาร่า แอนตาซินเยล แอนตาซินชนิดเม็ด ไดฟิลีน เบนด้า ห้าร้อย ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร รวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอด บริษัทบุญส่งโอสถจำกัด ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญ ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ น้ำมันยาตรามาวิน พร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลม ขอบคุณรถกระบะมิตซูบิชิไททัน พร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ บริษัททวินสเปเชียลจำกัด ขอขอบพระคุณครับ
ตามกันต่อนะครับขึ้นยกที่สามครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือมรัตนบัณฑิตเจอกับเพชรสุวรรณทีมชูทางด่วนครับหนึ่งร้อยสิบสี่ภาคสองพยายามจะชวนทะเลาะแล้วนะครับทางด้านเพชรสุวรรณอ่าโฟวินก็รอดักแทงเข้ามาครับมาแทงเจ็บเลยนะครับอ่าเหลี่ยมนี้ทั้งคู่อาจจะไม่ใช่เข่าอาชีพแต่ว่าไม่ต้องดวลเข่าแล้วล่ะครับหาคอเจอไหมครับ
มาน้ำเงินนะครับสั้นแต่เตี้ยตีแรงนะครับเพชรสุวรรณฝ่ายแดงโฟวินนะครับมายังขวางยังตีไม่ถนัดนะครับนี่แหละดูทั้งเมือง นะสุชีพคดีพ่อค้านี่อุทัยทัพอาสานี่ดรช้างด้วยสมพรหลุนตะโลเอาถีไปทีหนึ่ง เอาถีไป ฝ่ายแดงโฟวินนะครับน้ำเงินเพชรสุวรรณเอาเตะโอ้โหลมดานดีเหลือเกินมาสั้นนะครับแต่ว่าเตะแรงเอาซ้ายไปโฟวินซ้ายไปอีกดอกนึงเดี๋ยวคอหลุดนะครับต้องปิดให้ดีนะเอาเพชรสุวรรณไล่ขวามาจับเข่งไปเตะขวามาหนุมานเหินล็อกไว้โฟวินฟันศอกขวามาเพชรสุวรรณบูแล้วนะครับมามาเลยนะครับดูสีหน้าแววตานี่ขวาไปเพชรสุวรรณ เอาโฟวินเตะขวายัดมาเสียบไปซ้ายไปเพชรสุวรรณดันนั้นมาฟันศอกไป โอ้หาเรื่องอย่างเดียวนะครับเพชรสุวรรณโฟวินเตะมาซ้ายมาเพชรสุวรรณฟันไปโฟวินเตะซ้ายมาอีกเอาไล่ไล่นะครับเพชรสุวรรณไล่ติดติดติดเข้าเข้าขวาไปโอ้
โอ้ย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 ตอนนี้แหมสถานการณ์นี่แหมทำท่าจะพลิกไปพลิกมาแล้วครับตอนนี้อือหือโอ้โหมาหนักแรงทุกเม็ดเพชรสุวรรณแต่ดูครับเวลาโฟวินแกโต้มานานๆออกทีแต่ออกแล้วมันเข้าเป้าโอ้โหแต่ว่าดูเพชรสุวรรณโอ้ขยันจริงๆครับเดินเดินมาหนักแรงหนักแรงครับเพชรสุวรรณโอ้ยคืนมาโอ้โห
แต่ภาคนี้นี่ดูเดือดเร้าใจมากกว่าภาคแรกครับเพชรสุวรรณนี่อาศัยลูกหนักเข้าว่าครับ แม่ไปยืนคุยยืนคุยไม่ได้ครับช่วงชกเสียเปรียบโฟวินนี่ประเภทมีวิชาตัวเบาครับเข้าออกรวดเร็วเอ้าประสานแข้งกันขวาคนละทีในช่วงท้ายปลายยกที่สามนะครับแม่ยังยังชิงกันออกกันอยู่ครับ
เอานิดนึงเอ้าโฟวินมาโอ้โหเตะลูกนี้ได้นะครับโฟวินเอ้าขวาสูงเพชรสุวรรณอย่าช้าอย่าช้าเอาไหนตีไปแหมไอ้ไอ้เข่านี่มันสั้นกว่านี่ดิโฟวินนี่ขวางแล้วแทงเลยแทงไว้แทงว่าโอ้โหขวางนี่แหละครับขวางอยู่เลยเอา
อ่ะแล้ววันนี้ต้องขอบคุณครับอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายภายใต้การรับรองคุณภาพจากเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพลายและคุณจิ้นเจเจคุณจิ้นเจเจเพิ่มเติมมาเตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับ สองหมื่น บาทเข่าลอยจระเข้ฟาดหางอย่างละ สามหมื่น บาท สนับสนุนโดย เจ เจ ปอซาวน่าพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นมีคุณจิ้นเจเจดูแลแล้วก็บริหารงานอยู่ขอขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
อ่ะตามกันต่อยกสี่ครับเพชรสุวรรณนี่ได้รับใบสั่งจากพี่ชูทางด่วนให้เดินเร็วๆหน่อยครับแหมอย่ายืนคุยประเภทจ้องหน้าจ้องตานี่โฟวินแกไม่รอนะครับอ้าวแข้งขวามายังบังได้แข้งขวาคืนไปครับเน้นหนักที่แข้งเป็นหลักครับ
อ้าวเพชรสุวรรณติดมาตลอดนะครับอาชีพหลักคือตีนขวาเพชรสุวรรณไฟแดงโฟวินนะครับอย่าขยับเกมไม่ต้องไม่ต้องอ้าวทีไปทีหนึ่งโฟวินอ้าวเพชรสุวรรณเร็วเร็วเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเอ้า มาโฟวินแข้งแข้งขาเอาขวาติดลูกนี้ยังไม่เข้าเพชรสุวรรณโฟวินหยอกมาหยอกมา ล็อกไว้ล็อกตีไปทีนึงไม่ไม่ยามไม่ถนัดไม่ถนัดกะเล่นตีนดีกว่านะครับเพชรสุวรรณเอ้าขวาไปยังติดอยู่รับหลุดไม่ได้เอาซ้ายเขี่ยมาทีนึงโฟวินเพชรสุวรรณขยับอีกขยับขยับเอาถีบยาวๆไว้โฟวิน เอาเพชรสุวรรณโยกโยกโยกเอาติดเอาขวาได้โฟวินเพชรสุวรรณโต้มาทีนึง
อือหืออ่ะนี่ครับ ว่าไฟแดงรุ่นน้องรุ่นน้องจากปทุมธานี นำเงินรุ่นพี่สุราษฎร์ธานีเอาดูครับ ว่าโอ้โห อ้าวไม่เป็นไรเบียดติดชิดในเข้าไปเพชรสุวรรณ โอ้โหแต่ว่าดูครับมาจับโอ้โหดูใครจับได้เปรียบใครจับใครยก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 ไม่ได้ครับอาจารย์ดอนชัยแก่มาก่อน
ตั้งแขนสู้กันเลยนะครับ เพชรสุวรรณก็ต้องชวนน้องทะเลาะตลอดนะครับมาไปยืนจ้องหน้าจ้องตานิดเดียวไม่ได้เลยครับ โฟวินใช้จังหวะเกมที่ตัวเองถนัดดึงให้รุ่นพี่จากสุราษฎร์นี่เดินเข้าหาครับเดินแล้วทำได้ไหมใหม่ยังเข้าเข้าไม่ถึงตัวครับเนี่ยครับแกมีลูกถีบแบบนี้แหละครับ
แม่ถีบแบบรำคาญเลยนะครับเพชรสุวรรณนี่รำคาญเลยอ่ะโฟวินแกถีบอ้าวถีบอีกแล้วแม่พอลูกถีบมานี่แก้ไม่ได้นะครับโอ้ ถีบแบบนี้เลยทีเดียวนะครับเทิดเกียรติเลยอ่ะ ดูดิโอ้โหยาวๆนะครับ โอ้ถีบจุกเลยนะครับโอ้โหสี่ห้าดอกนี่ แผ่วเลยนะครับเพชรสุวรรณโดนลูกถีบของโฟวิว
โอ้โหดู
โอ้ดูดิดูถีบดิ
ครับ ว่าโมโหครับถีบจนโมโหแล้วรุ่นพี่โมโหแล้วครับ มาดูกว่าจะถึงตัวเนี่ยครับโอ้โห มันจุกนะครับโดนไปอือ แกใจแกสู้มากครับแต่ว่าดูครับเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกด้วยนี่แหละครับอือหือเป็นโจทย์ยากเลยครับไอ้เพชรสุวรรณเดี๋ยวดูครับ แก้เกมมีเวลาอีกหนึ่งยกเนี่ยแหละครับโอ้โห
สิบปีนะ
ครับ
ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์ครับ
ครับนี่ครับผู้สนับสนุนหลักของเราเลยนะครับอ้าวนี่โอ้ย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  เอามาเริ่มเริ่มเริ่มมีเฮมีฮาครับ มานี่ครับควงกำปั้นเข้าไปเลยครับควงกำปั้นเข้าไปเพชรสุวรรณมาอีกเกือบเกือบสามนาทีมันได้ลุ้นมันได้ลุ้นครับอือหือดูทีมทีมเชียร์ทีมสนับสนุนมาชนะมานี่อัดฉีดเพียบอัดฉีดเพียบโอ้แต่ที่มุมแดงบอกแหมรัดไว้ล็อกไว้ก่อนอย่าอยู่ระยะหมัดเขาอย่าอยู่ระยะหมัดเขาครับโฟวิน
เก่งกำปั้นแน่นเลยนะครับเพชรสุวรรณครับต่อยหมัดฟันศอกเท่านั้นครับ โอ้โหวันนี้โฟวินกันมีทุกลูกเลยครับ ยกมาไม่หยุดขยันออกด้วยครับเอาแทงว่านิ่งไปเลยครับตอนนี้เพชรสุวรรณนิ่งไปเลยครับ
โอ้โห จะออกลูกเก่งเลยนะครับโฟวินนะครับ มา บอกเพชรสุวรรณไม่ต้องเข้าแล้วอ่ะเข้ามาก็นิดเดียวถีบอีกอ่ะ มาโอ้โหนี่เลยครับทูฟยูนะครับมวยมันสนั่นเมืองนะครับ ต้องขอบคุณนะครับ ในนามของโตโยต้าเคมอเตอร์นะครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้าจากเคมอเตอร์นะครับ เข้าศูนย์บริการนี่ทั้งหมดสิบเก้าแห่งรับเงินตั้งแปดปีรถผมตั้งสิบปีคุณใช้ยาวนานไปเลยอ่ะจากเคมอเตอร์นะครับ อ้าวมาดูนะครับ แม่โอ้โห พอลูกถีบลูกเดียวนี้เลิกเลยอ่ะ เหมือนกับในอดีตนะครับที่เรียนไปแล้วนะครับมีทั้งเทิดเกียรติก่อนหน้าก็ชิงชัยลูกมาตุลีด้วยนะจอมถีบเลยนะครับ แล้วก็ใครรู้ไหมฟ้าสุชนสิทธิ์โอจอมถีบสายฟ้านะเขามีเขามีฉายาเลยนะจอมถีบสายฟ้า
โอ้โฮครับ ครับ อา นี่ครับ ยอดมวยถ้วยพระราชทานอีกคนนะครับ ฟ้าสุชน ศิษย์โอ แล้วก็มีลูกไม้ใต้ต้น ก็คือเจ้าสายเลือด แล้วก็สายโลหิตนะครับ สายเลือดกับสายโลหิต สายเลือดกับสายโลหิตนี่ลูกชายของยอดมวยฟ้าสุชน ศิษย์โอแหละครับ อ่า อ่ะ แต่ว่าดูครับ ไฟแดงโฟวินนี่ก็ลูกยอดมวยเหมือนกัน โอ้โห เก่งเหมือนคุณพ่อเลย โอ้ วันนี้นี่ อื้อหือ เหลือเชื่อครับ คุณออสดูแก้มือแล้ววันนี้ อื้อหือ แก้ทางมวยมาดีมากครับ โฟวิน เพชรสุวรรณเข้าไม่ถึงตัวเลย
วันนี้ชกดีมากเลยนะครับโฟวิน นะครับอนาคตอันใกล้ก็มีสิทธิ์ได้ชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนแหละครับ ถ้าอยู่ในรุ่นนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบห้าครับซูเปอร์ฟลายเวท แล้วก็รูปร่างแกนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับพิกัดนี้ไม่น่าจะเสียเปรียบใครครับดูตามสายตาน่าจะมีถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรและจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นคู่เอกแล้วนะครับเพชรตัดเพชรเพชรรุ่นพี่กับเพชรรุ่นใหม่ครับ เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิมครับต่อปอนด์หนึ่งให้กับมวยสดแห่งยุคอย่างเพชรกาก้าโชติบางแสนครับหนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบหก นี่เป็นคู่เอกมวยมันสนั่นเมืองนะครับคู่ต่อไปครับอังคารที่สิบสองกันยายน แล้วก็แจ้งกับแฟนหมัดมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับ มวยเด็ดสังเวียนเดือดวันนี้คู่เอกแพรวพราวเพชรพราวฟ้าครับเจอกับแปะยิ้มสอบุญมีฤทธิ์หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับช่วงสอง ใครที่อยู่แถบดอนเมืองรังสิตก็ยังเดินทางมารับชมที่รังสิตได้นะครับ แหมมวยแบบนี้ไม่ดูไม่ได้ครับมาติดขอบสังเวียนได้ครับ
นี่เลยครับรอสักครู่เดียวนะครับนี่เห็นหน้าคาตานี่ซ้ายมือที่ให้น้ำกินเนี่ยนะคุณพ่อเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับ ยอดมวยสอง ยอดมวยแบบสองสมัยเหมือนกันนะครับประเภทแต่ว่าไม่ได้ฉลาดเหมือนกันลูกชายนะเจริญทรัพย์นี่แกบู๊ดีอ่ะนี่เลยครับก็ชนะแบบท่วมท้นเลยนะครับวันนี้ก็คือโฟวินนะครับมรัตนบัณฑิตชนะคะแนนเพชรสุวรรณชูทางด่วนไปอย่างขาดท่อนเลยทีเดียว